สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ทุ่งนา
มันคนหนึ่งญาติละก่อนลูก
สีเขียวของเฮาพี่น้องจ๋าเอาถ้วยเอาบ่วงมาลูกเงาพระโตกมา มื้อนี้ได้อาหารดีพี่น้องจ๋าลาบปาก <laughs> อาหารดีว่าซั่นโอ้ย ทุ่งนาเริ่มเป็นสีเขียวแล้วพี่น้องได้พี่น้องต่อไปก็สิเป็นสีเหลืองทอง มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ๋าอยู่เถียงนาพาสุขเฮาเนาะ โอ้ยคิดฮอดกฐินพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มาอยู่
กินฮอดมันยังมันง่าย
กินข้าวก็คิดฮอดนอนก็คิดฮอดเพราะว่านางบ่ได้เอาตุ๊กตาไปเด้ จักสินอนหลับบ่นอนหลับอยู่มาจน 8-9 ปีนางบ่เคยปาตุ๊กตา
ตั้งแต่5 ปี
ขนาดนั้น ดำๆนะตัวอื่นก็บ่เอา ดำๆเขียวๆแล้วก็ยังดมอยู่หันตัวเก่านะตุ๊กตาเต็มถุงก็บ่เอา
เอาติโตก่อน
ไปไสก็แม่นได้ถือไปบักหำสบรีป่าลุงและ ลืมหิวแฮงบ่เอาเงินยังอะนะเอามานะแม่นะ
สวัสดีปะลุง เงินเฮาเนี่ยล่ะ มันเหลือซื้อเพอ
<coughs> นี่หิวพี่น้องเอ้ยเมื่อยอ่อนล้าอ่อนแรงกับยืนอยู่แนวกินเนาะ ไปซื้อน้ำตกมาสดพี่น้องจ้าคือว่าเงิน50,000คือเหลือส่ำนี้
อ่ะก็จื้อเลยนะ5,000ถุงละ10,000 3ถุง
30 40อ๋อ
อ่ะโก
ในใส่ถุงของแม่มึงใส่น้ำส้มบ่
ย แง่ออกมา
เนี่ยเงินเจ้าก็
สิฮอดบ่ผม
มาพี่น้องจ้า โอ้ย
โอ้เนื้อกินมากลายดู
เมื่อย มันกินบักหลายตำบักแตงเฮ้ย
ได้กินมาเลย
อย่าบอก
กะปิ่งห่อส้มเอายามมาวางถ้วยพี่พอมึงกระโตกนะ
ของไข่ของมัน ของนี่แม่
เอายามมาวางพี่เฮ้ยกระโตกนะ
ต้องใส่หมกพริกเด้อ
โอเค you know you ready
สบายดีพี่น้อง
นี่เอาของเจ้าต้องใส่หมกพริก บ่มีบักนาว
เอาไปข้างใต้พุ่นละแม่สิไปนั่งครับพุ่นละ
บ่แม่
ขึ้นมาแล้วก็
ปลาฟรีเต็มแข่งจ้าเฮ้ย
เอา
มื้อใดก็กินข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ยกินแต่ข้าวเกิดมาเป็นมื้อกินแต่ข้าว
ลาย โอ้ยบ่กินก็บ่เฮ็ดเท่านั้นแหละนาน
บ่กินก็บ่ตายเอ้ยบ่แม่น
บ่หาอีกหยังก็
กินบ่หาบ่เฮ็ดบ่ตาย
ผู้เขาบ่ได้เฮ็ดหน้าบ่เห็นเป็นหยังบ่เห็นตาย
<laughs> พวกเขาบ่เห็นหน้าเขายังเป็นคนเผลอๆตายน้ำลังฮะ สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เขาก็บ่แม่นลูกชาวนา
โอ้ ย ตัวใดของข่อยนะเฮ้ย
เจ้าก็ลูกชาวนา ตามมันยังสิกินเพิ่นก็ต้องตาม
ไปซื้อเพออีเสี่ยวพี่น้องเอ้ย ตัวใดของกูนะฮัมตัวนี้
ตัวมันมีพริกนะตัวใด
นี่บ่ อ้าว
ตัวใดมีพริกกับตัวนั้นนะของเจ้า
อ้าวคือบ่ใส่บักพริกใส่ของสู
ว่ายันเฮาใส่ยันเผ็ดแล้วปรุงแสนใส่กันหมดเลย
ไม่เสี่ยวของปรุงให้
เด้อพี่น้องเอ้ย
ไปฮอด เรากำลังปรุง
อ๋อ
มาพริกมาพริกผง
ไม่ใช่ไม่ถูกนะ
เอา เอา
มันบ่ได้เห็ดบักพริกอันนั้นบ่
บ่มี เราบ่ได้เฮ็ด
ตาย
พริกทอดนะ เห็ดเจียวที่
บ่ได้ที่บ้าได้หอนยามกินให้เกี่ยว
มันจะว่าเขาไปเจียว กินบ่ได้
โอ้โห กะปิพี่น้องค่ะแต่ว่าบักพริกมากัดกะปินะดูสิ
มีบ่น้ำมัน
ยับเข้ามาอีกละ
นี่ก็นะใส่ มาน้ำตาลกัน
กูให้ไม่ถูกจ้ะ
น่าเอานะจับกระเบา
บ่ต้องปรุง
ฮะ
บ่ต้องปรุง
อ่ะ มันนี่ได้บักพริกใส่หรือไหม
นี่เขา
ของกูในใส่ยังเนี่ยนะครับ
เบิดทุกอย่างยังแต่น้ำสุมกับ ยังแต่น้ำสุมมัน
จมแล้ว
อีเกาเฮา มึงสิขากูติ
ห้องน้ำนะห้องปรุงเลยได้นาน ยังแต่
แซ่บอยู่ครับ
น้ำตกมันสีเข้มๆไหม
แซ่บอยู่ เอาบ่ไปเจียวครับ
บ่นะ
คือบ่ไปเจียวเขาสิเอา บ่เจียวมันจังบ่แซ่บ
มีตีไฟนะ
ย่างบักลายนี่แหละ
ไปเจียวเขาเดียว
น้ำมันไม่ใส่สีมีอุ้ย
นี่ได้น้ำมัน
ไม่ใส่
หนักหัวน้ำมัน
อ่ะเดี๋ยวน้องเอ้ย โอ้ไล่แย่ห่างแหละ ไปอยู่วันได้กระบะหิว พอตีตะหมาดจากบาท
มาปิดมาปิดอันนี้
เออหายลายนี่คือชื่อ
เฮาและตักเอาเอง
โหดูจากลายแต่
แต่เขาไม่เสียวลายจ้ะ
สองเถื่อตักสองบ่วงไหม
ดับจิบหายไว้วอด
ก็เบิดเลยเนาะ มันก็บ่ได้กำไรอยู่แล้ว
บ่เป็นหยังเราอะ เราบ่ตักให้เฮาตักเอาเอง
พี่น้องเอ้ย
คือจะเฮาก็ตักใส่น้อยเดียว
ต้องใส่หิ้วขาวแหละอย่างหวานแซ่บ
ใส่หัวกระเทียมบ่
ใช่เห็นเลย
บ่เคย จะสิเอาบ่
เอายัง
แลกก็ได้
ฮะ
อันนี้แล้วจะสิเด็ดเอาบ่
อืม
เด็ดแล้วเอา
มันเผ็ด มันเผ็ดอะไรได้นี่นะ แซ่บพี่น้องแซ่บยักเข้ามาอยู่ละ ยักเข้ามา
เสียแต่บ่แม่นพริกดิบกัด บ่มีผักกินกับ
อืม <coughs> เหมียวเอ้ยห้องยังลูกเกลืออะไรๆลูก ไม่ได้ป้าลุงมาตีแม่นะคะ แมวเนาะพี่น้อง มันแอวสั่น กินกระปิ้งปลาทูพุ่นนะ ไม่ได้กินธรรมดา
ปลาทะเล
ตัวอยู่บ้านก็เกลือแล้วเรียบร้อยสองเถื่อ
ยังแต่อีหนูเข้าระบไดเกลือ
ตายหามมันคือบ่เกลือมัน
ลืม มาจากหน้ากันเลยก็
ทั้งแมวทั้งม้าทั้งหยก ทั้งไก่ เป็ดตัวเดียวกับแผ่นจีดำเลี้ยงสับ
น่าได้ลูกหรือไปจ้ะ ได้ลูกจะเอามาตก
โอ้ย
ยังเลย
เฮ้ย
ฮะ
น้ำมันบ่เยอะ น้ำมันยังน้ำมันปาก
มากินเผามากินเหล้า มาอื่นดำให้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ตรงนี้คือแซ่บเลย พระยีใส่
ก็บ่จ่ายได้ มันเผ็ดล่ะ
เอามา
อืม หอมหอม
หั่นกระเทียมใส่มันแซ่บ
หอมไหมหอม มันพริกอันนี้ใส่มันจะแดงไง
พัดลมมันปิ่นไปใช่ปะ ลงกับพัดลมห้าง เอายังบ่เผ็ดหูหลูบเลยเนาะ
พริกแล้วบ่เผ็ด
บ่เผ็ดกินบ่ได้แซ่บ อีหลีจ้ะ
สู
บ่ได้กินตะดนพี่น้องจ๋า
เอากระทินบ่ได้โทรมาเลยบ่
โทรมาแต่เมื่อเช้านี้ยังวะ บอกกับยายมังสิคอมามื้อนี้สั่งคอนำหมอมา หมอเพิ่นบ่อยากให้มาแล้วเนาะ
ไปหาหมอกับฟังแต่หมอ
เขาว่าอยู่ดีไม่แห้งอะ มาอยู่ไฟแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาหมึกนี่
เอา บ่เอาบ่
บ่กินบ่
เป็นนะครับ แซ่บบ่
แซ่บนะ
บ่เผ็ด
โอ้ยอยากกินเผ็ดหลายแพ้ลำไส้ลำพุง
เขาเจ้าเราก็หากินตะกี้ยังกินเผ็ดเลย ตะกี้เราจะได้กิน
ตำมักแตงขายบ่ขายพี่น้อง ตำมักแตงก็มีดเสียเอาผ้าย่ามตอนเฮา ปั้น อืม อืม ของแท้ <laughs> พี่บายยังบ่ขึ้นยอม
ว่านนี่เด้อ
ยอมยอมยอม ลุงแบกกับใบละแล้วให้
ยังบ่เผ็ด สองนิ้ว อืมดังแก้ว
กล่องเห็นเบิดอยู่บ่เนาะ อีหยังดังแก่
แบบนี้ เฮ็ดนั่นนี่เดี๋ยวยังกินคือกระปุด เบิ้ง
ผักพริกน้ำส่วนเฮาผัดไก่กินเบิดไปหน่อย แต่เต็มต้นนะผู้เจ้าได้กินบ่ได้หลายปานใด
แซ่บ
กูลืมค่ะมึงกูลืมให้มึงเอาเส้นหมี่
พริกเราเผ็ดขนาดพริกแดง
หมี่ขาวน่ะ เส้นเฟอบ่ค่อยมักปานใดมักกินหมี่
ๆเดี๋ยวมีเอา อืม
มอมมอม
เราเลือกเปื่อยค่ะไปเลยที่มันมา
มันหมดอยู่ใช้งวดเลย
มุดห้องเฮาแล้วในประตูทางเขา
มาตีคือไหมวะตอบให้มัน ใช่ไหมนะ
โทรศัพท์ไป
จับบังคับ
ไม่ลอยไปจับ
ไปสอนมันดู ข้างนอกแล้วก็ฮับ
ลอยเลย
ทำเอื้อแล้วก็มาฮับ ฮะ
บอกคำเลยไอ้สางมันกินเขาอยู่
เอาทำแล้ว
มีเวียกยัง งัวลงบ่
ง่วงไหมจ๊ะ
มันโทรมามันมีเวียกก็เลย ครับครับ
แต่ก่อนบ่เห็นโทรมา
มันมีเวียกจังโทร
อยากซื้อยังบ่จัก <laughs> บ่ได้ซื้อขายดอก
เราจะบอก เราจะถามบ่ยาว่าหวานตัวใดกะ
อืม
อาจารย์ไม่ได้บอกเราบ่จ้ะ
บ่ได้บอกเลยว่าหวานแกได้ ไปหวานพุยสกะซะว่าพี่น้องเอ้ย <coughs> อาจสิไปลกเอา กาเท้าเนาะ เอาลงหน้าให้ใหญ่ แล้วก็ของเฮาเนี่ยก็ได้ดอกไปที่หน้าให้ใหญ่ เอาก็ต้นนั้นสิลงสวนหัวมัน แมงขึ้นพ่อแมงขึ้นโทรมาหาไปลกเอา เมื่อยพี่น้องเอ้ยน้ำตาและเนื้อ โอ้แก่เพื่อง กินเพลินไม่ได้อยากกินข้าว เอามาลงมาแม่ยิกให้ เอา <laughs> แซ่บบ่เฮ้ย ถ้าก็ไม่หยิบปาก
เจ้า พอกิน
มาเขาว่าไหม กินเขา
ไม่ใช่บ่หมอ พี่มอมพี่ เอากินพี่ลูก เฮ้ยเฮ้ย
มันคือเรียนสม
มันจะเห็นเป็นแล้ว
เบิ่ง
หนุกขวดมาพอ เดี๋ยวอยู่จวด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 เลย
ถึงจะมองช้า
เบิ่ง บ่คักโอเค เอา
นั่นน่า
เอาไปสอดดูน้ำดิโด
กินน้ำไม่ลาย
เอามามา ปุบปับเลย มึงกล้าเข้ามามึงก็กล้าเจ็บ มึงมาดิ กินข้าวเถา
อืม
ว้าว ไงปลาดุกไง
อืม
เอาปลาเนาะแค่
ที่เราพักผ่อน
เวลา15 นาทีมัน
มาออกมายุ ฮะ
หมู
มาไม่ได้ออกมาบ่
อืม เนาะ
พอจะได้ย่างกาย โอ้ยพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อบัสกุลสักคนอย่าลืมกดไลค์กด
พอจะได้ย่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
แชร์
กาย
ติดตามช่องเราดีใจด้วยนะปะลุงสบายดี
เขาเรียกว่า พอจะได้ย่างกายเหม็นขี้ไคถึง
<laughs> ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฮอตแซนสับไปไวเด้อกดซับกดหัวสิงไข่กดหมากกะโหลงควายเด้อท่านผู้ชมเอ้ย